สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามา รับชมนะคะคลิป random นะคะที่ลี่จะมาเปิดในวันนี้เนาะวันนี้ก็อ่านแบบสั้นๆนะคะพอดีว่า ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่ามีงานดีกว่าไม่มีค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นห้ามบ่นเด็ดขาดการมีงานดีที่สุดแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะตั้งจิตนิ่งๆนะคะเดี๋ยวเราจะสับไพ่นะคะเพื่อที่จะมาอ่านไพ่ random แรนใจนะคะพร้อมกันใครที่ติดตามชมลี่อยู่นะคะฝากกดสนับสนุนนะคะทุกทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์มาพูดคุยกันหรืออะไรกันก็ได้นะคะทำให้เฮ้ยแบบใจฟูใจฟู <laughs> นะคะโอเควันนี้ก็ เราจะมาดูไพ่ random แรนใจกันนะคะเกี่ยวกับความรักขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะหรือติดตาม มากๆเลยนะคะ ในทุกๆแบบ ทุกๆอันเลย อ่าก็ขอพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์ที่รีเคารพและนับถือนะคะขอให้พลังงานของคนที่เข้ามาดูนะคะ ตรงกับสิ่งที่ลี่จะได้อ่านต่อไปนี้นะคะแต่ว่าถ้าหากไม่ใช่ไม่ตรงนะคะก็ถือว่าเรานะคะเออมาสนับสนุนแม่หมอนะคะ ก็พอโอเคไหม ไม่ไม่เยอะมากวันนี้ เดี๋ยวมาอ่านหัวข้อกันดีกว่าค่ะว่าหัวข้อของคุณนะคะความรักของคุณและเขาเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างขอสามใบค่ะ วันก่อนแม่หมออัดทิ้งไว้นะแต่ว่า ลบ เผลอลบคลิปไป ไม่ได้อ่านนะคะ อืม เก้าไม้เท้าสามดาบเจ็ดเหรียญ The Star ตัวเขาเหมือนบล็อกคุณอะ บล็อกโซเชียลบล็อกจิตบล็อกใจ แต่ยังมีความเหมือนรอคอยตัวคุณอะให้กลับไปหาเขาส่วนตัวคุณอะขอนิดนึงค่ะว่าสองอันเนี้ยที่ลี่อ่านเนี่ย หมายความว่ายังไงขอไพ่ใบสุดท้ายแล้วกัน ไพ่ใบสุดท้าย มันมีเรื่องบางอย่างที่ อาจจะพูดอะไรบางอย่างทำให้ เอ่อถ้วยมันล้มอะค่ะแล้วก็ความรักครั้งเนี้ยมันเต็มไปด้วยของการที่หวาดระแวงซึ่งกันและกันนะคะแต่คุณทั้งทั้งคุณและเขานะรีบอกเลยว่า ไปมองเรื่องข้อเสียของกันและกันจนแบบไม่สามารถที่จะ เอ่อทำให้มันเป็นพัฒนาความรักที่ดีได้นะคะส่วนตัวคุณเนี่ยเข้าใจว่าคุณอะอกหักไปละนะก็ไปเยียวยาตัวเองรักษาบาดแผลตัวเองนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณอะก็ไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นละเหมือนมาสนใจตัวเองมากกว่านะคะเออฉันทำไมไม่ปิดอันนี้ อืมทำไมไม่ปิด <laughs> เออ มาแบบสนใจแบบตัวตัวตัวเองมากกว่านะ แล้วจะทำยังไงก่อนหน้านี้เนี่ย <laughs> เออไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ หาสติกเกอร์มาแปะอีกทีหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่าค่ะ ว่าถ้าอันนี้ใช่แล้วตรงนะคะ ไปกันต่อถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเข้ามาฟังนะคะ สนุกสนุกจอยๆกัน โอเคไหม อืม พลังงานตัวคุณนะคะ เป็นยังไงไหนขอดูซิตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เก็บตัวเก็บใจอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่ารักเนี่ยที่ผ่านพ้นมา มันไม่ได้แบบ ทำให้คุณรู้สึกแบบดีอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณปิดใจแล้วอยู่กับตัวเองมีความสุขกว่า คุณเลือกที่จะปิดตาย หัวใจของตัวเองที่จะเปิดรับเข้ามา ใครๆเข้ามาอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้เปิดรับเลยนะ ตัวเขาอะ ตัวเขาคิดถึงนะเขาเขารู้สึกได้ด้วยนะว่าตัวคุณคิดถึงเขา เออ ตัวคุณคิดถึงเขาเป็นห่วงเขาขอขยายนิดนึงค่ะ ตัวคุณเข้ามาสอนในเรื่องของหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ในความรักของเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความใจ หรือหลายๆอย่างที่มันเป็นองค์ความรู้ที่คุณมีก็ได้อะคุณเข้ามาแบ่งปันหรือแชร์เขาอะ ค่อนข้างเยอะนะคนคนนี้ได้รับไปจากคุณเยอะมากนะ อ่ะต่อมา พลังงานฝั่งคุณคือ Emperor ค่ะ ไม่ธรรมดาคุณ save energy ตัวเองมาก คำว่า save energy กับตัวเองเนี่ยลี่มองว่าไพ่พลังงานธาตุดินเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมเหรียญทั้งคู่เลย คุณเหมือนหยุดเพื่อ save พลังอะที่ผ่านมาคุณปล่อยแบต ของคุณไปให้เขาหมดเลยอะจนคุณไม่เหลือค่ะ คราวนี้มันอยู่ในตอนนี้มันอยู่ในช่วงการที่เราอยู่ นิ่งๆอยู่เพื่อที่จะ เราเป็นเราอะเออแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยจะมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากๆนะคะในช่วงนี้ใครบางคนอาจจะฝึกฝนทักษะอะไรบางอย่างที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ Emperor ได้นะคะพลังงานแกร่งมากของคุณน่ะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจแบบตัดสินใจแล้วคือเป็นคนที่ตัดสินใจแบบ ชับอะเออตัดชับเลยอะเออตัดให้ขาดเลยชับชับชับอะเออ พลังงานฝั่งเขาคิดถึงคุณนะบางคืนบางทีบางคืนนอนไม่หลับนะเครียดคิดมากอยากกลับไปหาคนที่ใจดีกับเขาอยากกลับไปหาคนที่แบบมอบสิ่งดีๆให้เขาเห็นไหมเออร่วมมือกันแล้วสร้างเงินกันแต่เขาไม่ได้มีความกล้ามากพอที่จะกลับมาหาคุณได้แต่คิดได้แต่ฝันอยู่ในที่ของตัวเองนะคะเออทำไมเออเล่นตัวจริงๆโอ้ตัวคุณนะ คุณน่ะ เหมือน ถ้ารักครั้งนี้มันไม่ได้แบบสร้างคุณประโยชน์ให้คุณขนาดนั้นน่ะ คุณไปหารักครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่ๆดีกว่า เนี่ยดวงชะตาผ่านพ้นไปเห็นไหม การเปลี่ยนผ่าน การหมุนเวียน การแบบเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันทำให้คุณน่ะ ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น เวลาจะมองหาความรักอะค่ะ ถ้าความรักครั้งนั้นเนี่ย ไม่ ไม่ดีพอหรือไม่ ไม่ ไม่แสดงออกที่แบบชัดเจนอะคุณไม่เอานะ เออ คุณเป็นคนเริ่มที่จะชัดเจนกับตัวเองแล้วอะเข้ามาเนี่ยจะเป็นสถานะอะไร เออ ถ้ามาแบบนี้ ไม่เอาอ่ะ พี่น้องก็มีเยอะแล้วอ่ะ ฉัน ฉันไม่เอาอ่ะ เออ อะไรแบบนี้นะ อืม ตัวเขาเนี่ยได้แต่ส่องได้แต่แอบมองคุณอยู่ไกลๆ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักคุณ แล้วก็แอบส่องเพื่อนของเพื่อนเขา หรือสืบส่องพูดคุยกับเพื่อนของเพื่อนของคุณอีกทีนึง แต่ไม่กล้าที่จะเข้ามาคุยกับคุณตรงๆนะ แต่อยากที่จะ อืม เหมือนขอเฝ้ามองดูคุณก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง ถ้ามันมีโอกาสที่จะหยิบฉวยในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ลี่มองว่าเขาอะ อยากกลับเข้ามาขอคืนดีนะ เห็นไหม โลกใบที่อยู่ในมือเขาอะ เขารู้สึกว่ามันเป็นของขวัญที่แบบ มีคุณอยู่แล้วมันสุขใจอะ เออ นะคะ ใช่ไหม ถ้าใช่ก็มาเม้นบอกกันหน่อย ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามาฟังพลังงานที่แบบสนุกสนุกนะคะ เออ เพลิดเพลินกันเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน คลิปสั้นๆจริงๆวันนี้ ไม่ยืดเยื้อ ไม่ยาวนะคะ เพราะว่า ร่างกายต้องการพักผ่อน <laughs> แม่บอกให้พักก่อน เออ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใครที่เข้ามานะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ลิลลี่ด้วย แม่หมอลิลลี่นะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ รับพลังงานดีๆกลับไปนะ วันนี้ไปละค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย